ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าเข้าสู่ไลฟ์สด Taweekit Supercenter นะคะ วันนี้แนะนำเป็นรองเท้าคุณสุภาพบุรุษ รองเท้าหนังแท้ อยู่กับแบรนด์ Freewood คุณลูกค้าขาลด สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เลย ยังไม่พอคุณลูกค้าขาวันนี้ยอดซื้อนะคะ สุทธิกับรองเท้า Freewood นะคะ ครบ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ โอ้โห บอกเลย แถมรองเท้าแตะสวยๆให้ฟรีๆเลย มูลค่าของแถมวันนี้ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่คือตัวอย่างของแถมนะคะ คุณลูกค้า มีทั้งแบบสวมแล้วก็แบบคีบนะคะ สวยๆแบบนี้เลยแถมให้ฟรีนะคะ เงื่อนไขง่ายๆ คุณลูกค้า เหมือนซื้อหนึ่งคู่แถมหนึ่งคู่ประมาณนี้แหละนะจ๊ะ นี่ อันนี้ของแถมสินค้าแถมนะคะ ให้ดูก่อน มีสองสี สีเทา สีน้ำตาลนะจ๊ะ คุณลูกค้าแบบสวมแบบคีบ เลือกได้เลือกไซส์ตามที่ลูกค้าใส่ได้เลยเนาะ อันนี้เป็นรองเท้าตรงนี้หนังไหมพี่
หนัง
ตรงนี้ทำจากหนังนะจ๊ะคุณลูกค้า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้แถมให้ฟรีๆเลยคุณลูกค้าที่ตัดสินใจช็อปกับเคาน์เตอร์ Freewood วันนี้นะคะ นี่ มีหลากหลายแบบเลยคุณลูกค้ามาดูของขายบ้าง เมื่อกี้ของแถมนะคะ <laughs> ของขายบ้าง ของขายวันนี้แคชชูเรามีหลายรุ่นนะคะ มีทั้งแบบหน้าตรงหน้าแหลม หน้าตรงหน้าแหลม หรือว่าจะเป็นแคชชูทรงสปอร์ตนะคะ อันนี้ทรงสปอร์ตนี่ สวัสดีค่ะพี่น้อย สวัสดีค่ะ นี่เอารองเท้าแถมมา <laughs> มายั่วพี่น้อย <laughs> พี่น้อยสนใจไหมจ๊ะ เออ สวัสดีค่ะ คุณพี่สวัสดีค่ะ คู่นี้วันนั้นเปิดกล้องทิ้งไว้ พันสามเหรอพี่
ใช่ไหมเหลือพันสามสี่สิบแปดลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พันสามร้อยสี่สิบแปด อันนี้ลดแล้วใช่ไหมพี่
สินค้าใหม่ค่ะ ถ้าที่อื่นจะลดแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
ที่อื่นลดสามสิบที่นี่ลดให้ห้าสิบ พันสามร้อยสี่สิบแปด บาท คุณลูกค้าค่ะ เป็นเขาเรียกว่าทรงสปอร์ตนิดๆนะคะ หนังทรงสปอร์ต อ่า เบาใส่สบายค่ะ คุณลูกค้า ข้างในมีปุ่มนวดเท้าให้ด้วย อ่า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท รุ่นนี้มีสองสีนะจ๊ะ ซื้อหนึ่งคู่แถมรองเท้าแตะให้หนึ่งคู่ หรือจะเป็นราคาไม่สูงมาก ไม่ ราคาที่ไม่ค่อยสูงมากจะเป็นรุ่น รุ่นนี้ใช่ไหมพี่ใหม่
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าเก้าแปดเหรอพี่
เก้าเก้าห้าจากสองพันเก้าเก้าสิบห้า
จาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ วันนี้เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบห้า
เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท
คือได้แถมรองเท้าไปเลยราคานี้
ซื้อหนึ่งคู่จ่าย เก้าเก้าห้า รับรองเท้าแตะไปหนึ่งคู่นะคะ โอ้โห ขัดมันให้อย่างดีเลย นี่ ส้นประมาณนี้นะ คุณลูกค้า เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท
แบบผูกเชือก
แบบผูกเชือกก็มีอ่านี่
ราคาเดียวกัน
เก้าเก้าห้าเหมือนกันเนาะพี่เอาอันนี้จะเป็นแคชชูแบบผูกเชือกนะคะก็เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจากคุณลูกค้าซื้อแคชชูแถมรองเท้าแตะอ่า หรือจะเป็นแบบหัวแหลมเปียบนี่ อันนี้พันสองร้อยห้าสิบ พันสองร้อยห้าสิบคู่ไหนก็แถมรองเท้าแตะให้นะคุณลูกค้าที่โชว์ในไลฟ์สด อันนี้รองเท้าลูกเสือหรือเปล่า
เสือผู้หญิง
รองเท้าลูกเสือ Freewood นะคะนี่
ผู้หญิงค่ะ
ของผู้หญิงนะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทของคุณผู้หญิง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทก็แถมรองเท้าแตะให้ด้วยอ่ารองเท้าแตะเรามีเบอร์ของผู้หญิงด้วยใช่ไหมพี่ หรือมีแต่เบอร์ผู้ชาย
มันเล็กเล็กสุดสี่สิบอะค่ะ
เล็กสุดสี่สิบรองเท้าแตะที่เราแถมนะคุณลูกค้าเล็กสุดสี่สิบหนังแก้วก็มีจากคุณลูกค้าหนังแก้วตัวนี้จะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะหรือจะคุณลูกค้าจะชอบเป็นแบบทรงบูทก็มีนะคะนี่ รุ่นนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะคุณลูกค้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนี่ลดห้าสิบเหมือนกันไหมพี่
ใช่ค่ะแล้วฮะ
มีซิปทั้งสองข้างเลยคุณลูกค้าสวมใส่ง่ายรองเท้าคุณตำรวจนะ เห็น
ถ้าที่อื่นสามสิบเปอร์เซ็นต์หมดเลยรุ่นที่ลด
ถ้าที่อื่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะจ๊ะที่ทวีกิจลดให้เยอะๆเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะหรือจะเป็นรุ่นนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะก็แถมรองเท้าแตะให้ค่ะนี่ ข้างในก็ร่วมโปรหมดเลยเนาะพี่ขออนุญาตพาคุณลูกค้าไปดูข้างในบ้างสินค้ามาใหม่ของ Freewood นะคะนี่รุ่นนี้จะเป็นหนังกลับเนาะพี่ ใช่ไหมรองเท้าหนังกลับนะคะมีสีน้ำตาลนะคะ เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะพี่
อันนี้หกเก้าเก้าหมดเลย
อ๋อหกเก้าเก้าแสดงว่านี้จะต้องซื้อสองคู่ใช่ไหมถึงจะได้แถมใช่ไหม
ใช่
ฝั่งทางนี้จะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะนี่ เป็นหนังกลับมีสีเข้มสีอ่อนนะคะ นี่ชวนชวนพี่ไม่ได้โอเคนี่
ไม่แถม พวกนี้เก้าร้อยเก้าสิบห้า
รุ่นนี้จะเป็นเก้าร้อยเก้าสิบห้า
ถ้าที่อื่นลดสามสิบเปอร์เซ็นต์จากสองพันหกที่นี่เหลือเก้าร้อยเก้าสิบห้า
เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาท
สองพันหกเก้าสิบห้า
อันนี้เป็นแบบหนังอัดลายนะคะคุณลูกค้านี่
ใช่
เก้าเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
อันนี้เจ็ดเก้าห้าเนาะ
จากสองพันเก้าเก้าสิบห้า
ข้างล่างเป็นยางพาราเนาะพี่ใช่ไหม หนังนิ่มมากคุณลูกค้า สนใจรุ่นไหนลองแวะเข้ามาดูนะคะคุณลูกค้ากับรองเท้าแคชชู Freewood นะคะเริ่มต้นที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทแล้วก็โปรโมชั่นนะคะซื้อครบ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทแถมรองเท้าแตะหนึ่งคู่จัดรายการถึง ห้า พฤษภาคมนะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงแวะมาดูได้นะคะที่เคาน์เตอร์ Freewood ย้ำว่าลดให้ด้วยสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แถมรองเท้าแตะให้ด้วยโปรโมชั่นนี้พิเศษจริงๆคุณลูกค้ายังไงใครสนใจแวะมาดูได้นะคะกับรองเท้าหนังแท้ Freewood ที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ คุณลูกค้ายังไงสนใจยังไงทักมานะจ๊ะแคชชูสวยๆรออยู่จ้ะไปแล้วค่ะ คุณลูกค้าสวัสดีพี่น้อยนะคะ เจอกันใหม่รอบหน้านะคุณพี่วันนี้จบแล้วแหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ ใครสนใจยังไงทักมานะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ